بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงโปรดประสบแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน เสบียงธรรมก็มาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็อยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนเรามาดูว่างานที่ดีทั้งหลายในเดือนรอมฎอนนั้น ควรจะทำอะไรนอกจากการถือศีลอดแล้วนะครับ ซึ่งถือศีลอดพี่น้องก็คงจะทราบดีนะว่ามันเป็นฟารดูที่เราทุกคนจะต้องทำยกเว้นคนที่ได้รับการผ่อนผันตามชะเราะห์ของศาสนานะครับ และภาคผลของการถือศีลอดก็มีมากมายซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่างานของมนุษย์นั้นจะได้ตามที่เขา ที่อัลลอฮฺได้กำหนดก็คือทำหนึ่งได้10ยกเว้นการถือศีลอด เพราะการถือศีลอดนั้นอัลลอฮฺบอกว่ามันเป็นงานของข้าข้าจะตอบแทนด้วยตัวข้าเอง ก็คือไม่มีลิมิตใน เรื่องของภาคผลนะครับ แต่งานอื่นนะครับในเดือนรอมฎอนก็มีอะไรบ้างอย่างเช่น กิยามุลเลนนมาซตอนกลางคืนนะครับหรือเรียกว่าตะรอเวีย หรือว่าตะฮัจญุดก็แล้วแต่นะครับ ท่านนบีฮุรอยเราะห์ได้รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันกามรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮิ ใครก็ตามที่ยืนในค่ำคืนเดือนรอมฎอน ก็คือละหมาดนะครับ ด้วยความศรัทธาด้วยความมุ่งหวัง ในการตอบแทนของอัลลอฮ์เนี่ยพระองค์จะอภัยโทษให้กับเขา บาปที่ผ่านมาแล้ว นะครับที่น้องลองคิดดูที่ว่าบาปของเรานั้นมีมากมายแต่ละปีนะครับ เมื่อเราละหมาดยามค่ำคืนเราก็จะได้รับการอภัย ท่านอบูดัรเรนได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนัรรจุละอิซากามะมะอัลอิมามฮัตตายันซริฟะ กุติบะละฮูกิยามุไลละ คนคนหนึ่งถ้าเขาละหมาดพร้อมอิหม่ามจนกระทั่งอิหม่ามเลิกนะครับ เขาก็จะได้บันทึกว่าการละหมาดของเขานั้นเท่ากับหนึ่งคืนเต็ม ดังนั้นเมื่ออิหม่ามจะละหมาดจำนวนเท่าไหร่นะครับถ้าอิหม่าม มา8หรือ11เนี่ย เรายืนครบถ้วนนะเราก็เหมือนกับ ได้หนึ่งคืนเต็มหรือถ้าไปตามอิหม่ามที่เขาละหมาด20เราก็ต้องตามให้เต็มนะครับ นั่นก็เท่ากับว่า เขาได้ละหมาดเต็มคืนเลย อันนี้ก็บันทึกโดยติรมีซีนะครับเป็นหะดีษฮัสซันซอฮีฮ์ ประการต่อมางานที่ควรจะทำก็คือดุอา เราต้องขอดุอาให้มากในเดือนรอมฎอนไม่ว่าจะเป็น ขณะละศีลอดหลังละหมาด ห้าเวลา ในยามศีลอดอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าดุอานั้น เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เรานั้นได้ขออ้อนวอนต่อพระองค์ อันที่พระองค์ได้ตรัสว่า วะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบ อุญีบุดะอวะตัดดาอิอิซาดะอานีฟัลยัสตะญีบูลีวัลยุมินูบีละอัลละฮุมยัรชุดูน เมื่อบ่าวของข้าได้ถามฉัน ก็ต้องตอบเข้าไปว่าข้านั้นอยู่ใกล้ข้าจะตอบ การขอของผู้ที่ขอนะครับ เมื่อเขาขออะไรก็ตามจง ให้เขาจงตอบรับฉันจงอิหม่านต่อฉันหวังว่าเขาจะได้ ทางนำชี้ได้รับชี้แนะต่างๆอายะนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าการถือศีลอดนั้น เป็นหลักฐานที่ ชัดเจนว่าให้ เป็นเดือนแห่งการทำอิบาดะห์ ฉะนั้นดูอาเนี่ยก็เป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่งอัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ ฉะนั้นใครที่ นอบน้อม ขอวิงวอนต่อพระองค์ทุกค่ำคืนทุกสภาพการเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะทรงพอใจนะครับใครที่ไม่ขอเนี่ย จะบอกว่าฉันนั้นมีครบทุกอย่างแล้วเท่ากับเป็นการตะกับบรนะครับ ดังที่พระองค์ได้ตรัสว่าวะกอละร็อบบุกุมอุดอูนี อุดอูนะนี อัสตะญิบละกุมอินนัลลซีนะยัสตักบิรูนะอันอิบาดะตี ซะยัดคุลูนะญะฮันนะมะดาคิรีน ก็แปลว่า พระเจ้าของพวกท่านได้ตรัสว่าท่านทั้งหลายจงขอดุอาต่อข้าข้าจะตอบแทนท่าน จะตอบท่าน แน่นอนคนที่ตะกับบรไม่ยอมขอดุอาต่อข้าเนี่ยเขาจะได้เข้านรกอย่างต่ำต้อย ดังนั้นคนที่เย่อหยิ่งต่ออัลลอฮ์ไม่ยอมขอดุอาเลยเนี่ย ถือว่าเป็นคนตะกับบรนะครับถึงแม้ว่าเราจะ มียังไงก็ตามแต่เราต้องพึ่งอัลลอฮ์นะครับเพราะถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ไม่ใช่เรื่องทรัพย์สินอย่างเดียวถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ลมหายใจให้อัลลอฮ์ให้เราป่วยเราก็ ไม่สามารถจะอยู่ได้ฉะนั้นเราต้องฟุกเราะห์นะครับต้องพึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพระองค์ก็ชอบให้เรานั้น ขอมุ่งตรงต่อพระองค์เลย งานต่อไปเดือนรอมฎอนนะครับก็คือการเอียติกาฟ ก็คือการที่ท่านพำนักอยู่ในมัสยิด เพื่อเป็นการ ตะกรุบนะใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการทำอิบาดะห์ว่าจะเป็นละหมาดนะหรือขอดุอาหรืออ่านกุรอาน ท่านนบีท่านอิบนุอุมัรได้รายงานว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะอ์ตะกิฟุ ฟิลอัชริลอาวาคิรมินรอมฎอน ท่านอิบนุอุมัรได้รายงานว่าท่านนบีนั้นจะเอียติกาฟใน10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน อันนี้ก็มีหลักฐานชัดเจน ประการต่อมาอันเจ้าดูวะกิรออะตุลกุรอาน จะต้องเป็นคนที่ใจบุญนะครับทำซอดากอฮ์ทำอะไรก็แล้วแต่ เป็นแล้วก็อ่านกุรอานคู่กันไป ท่านอิบนุอับบาสได้รายงานว่า กานะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัจวะดุนนาซิ วะกานะอัจวะดุมายะกูนุฟีรอมฎอน حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان ويدارسه القرآن وللرسول صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من ريح مرسلة رواه البخاري ومسلم ท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวว่าท่านรอซูลนั้นจะเป็นคนที่ใจดีใจบุญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอน ขณะที่ญิบรีลมาพบ กับท่านรอซูล ญิบรีลจะมาทุกค่ำคืนของเดือนรอมฎอน มาทบทวนกุรอานให้กับท่านรอซูล แต่ท่านรอซูลนี่จะเป็นคนที่ ใจบุญยิ่งนะรีบทำดีเหมือนกับ ลมกรบนะครับลมที่มุรัสลามาอย่างเร็วเลย เรื่องความดีเรื่องการ ทำบริจาคนะช่วยเหลือเนี่ย ท่านรอซูลจะรวดเร็วมากเหมือนกับสายลม ที่วาบเลยนะครับ กล่าวนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบียังบอกว่าอัสซิยามวัลกุรอานยะชฟะอานิลิลอับดิยะมัลกิยามะ يقول الصيام أي ربي منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه قال فيشفعان رواه أحمد ท่านนบีได้กล่าวว่าการถือศีลอดและการอ่านกุรอานนั้นจะให้ชะฟาอะห์ต่อบ่าว ในวันกิยามะห์ ถือที่เราจะพูดว่าโอ้อัลลอฮ์ ฉันเนี่ยห้ามเขา ไม่ให้กินอาหารห้ามเขาไม่ให้มีเพศสัมพันธ์หรือว่าชาวะต่างๆโปรดได้ให้ฉันเนี่ยชะฟาอะห์กับเขาด้วย กุรอานก็กล่าวเช่นกันว่าโอ้อัลลอฮ์ฉันนี่ห้ามเขาไม่ให้นอนตอนกลางคืน ก็โปรดให้ฉันได้ชะฟาอะห์กับเขาด้วย แล้วพระองค์ก็บอกว่าทั้งสองก็ได้รับการชะฟาอะห์ อันนี้เราว่า อะห์มัด หลักฐานสายรายงานถูกต้องนะครับ เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งอ่านกุรอานนะครับดังนั้นสมควรที่เราจะต้องอ่านและทบทวน ทุกวันนะครับบรรดาชาวสลัฟนั้น อาจจะให้ความสำคัญอย่างมาก และญิบรีลก็มาทบทวนให้กับท่านนบี ในทุกค่ำคืนท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเนี่ยท่านจะ อ่านจบกุรอาน30 ยุซในวันละครั้ง ชาวสลัฟบางคนก็ จบ3ครั้ง3คืนนะครับเต็มเลยเศร้าคืนหนึ่ง10 ยุส บางคนก็7วันบางคนก็10วัน บางคนก็นะทบทวนในเวลาละหมาดแล้วในเวลาอื่นๆนะอย่างอิหม่ามชาฟีอีได้ถึง เดือนรอมฎอนได้ถึง60ครั้งก็คือกลางวัน30ยุสกลางคืน30ยุสเต็มเลยนะครับอิหม่ามชาฟีอี นี่ก็เป็น สิ่งที่อะไร มีความสำคัญนอกจากนั้นในเดือนรอมฎอนสมควรที่จะไป ทำอุมเราะห์นะครับสำหรับคนที่สามารถจะไปได้ ท่านอิบนีอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวกับผู้หญิงอันซอรคนหนึ่งว่าทำไมอะไรที่ห้ามเธอไม่มาทำฮัจญ์กับฉัน นางก็กล่าวว่าฉันมีอูฐที่จะต้องให้น้ำคอยดูแล ถ้าทิ้งไปหมดเนี่ยมันก็จะตายนะครับ ท่านนบีจึงบอกว่าฟะอิซากานะรอมฎอนอิอ์ตะมะรี ฟีฮิฟะอินนะอัมรตะฟีอัมรอมฎอนฮัจญะตัน ท่านนบีว่าถ้างั้นเมื่อถึงเดือนรอมฎอนเนี่ยให้เธอไป ทำอุเราะห์กับฉันเพราะว่าการทำอุเราะห์ในเดือนรอมฎอนนั่นก็ เหมือนกับการทำฮัจญ์นะครับ ดังนั้นใครที่มีโอกาสก็ควรจะไป ข้อ6นะครับควรจะทิ้งอัตตรกุลกีบะวันนะมีมะวันมะอาซี เดือนรอมฎอนสมควรจะทิ้งการอิจฉาริษยาการนินทาหรือการทำชั่ว มะซียะห์ทั้งหลาย ท่านนบีฮุรอยเราะห์ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันลัมยะดะกอลัซซูรวัลอามัลบิฮิฟะลัยซะลิลลาฮิฮาญะตุนฟีอันยะดะตะอามะฮุวะชะรอบะฮู ใครที่ไม่ทิ้งคำพูดที่เป็นเท็จหรือการงานที่เป็นเท็จพระองค์อัลลอฮ์ก็ไม่จำเป็นจะต้องให้เขาต้องมางดอาหารและเครื่องดื่ม ฉะนั้นมะซียะห์ก็ต้องทิ้งให้หมด ข้อที่ต่อไปนะครับ อิตอามุตตะอามการให้อาหาร อาหารนี่ก็ควรที่จะทำนะครับท่านนบีได้กล่าวว่ามันฟัตตรซาอิมันกานะละฮูมิสลุอัจริฮิฆอยรอันนะฮูลายันกุสมินอัจริซาอิมิชัยอุน ใครที่เลี้ยงอาหารกับผู้ศีลอดเนี่ยเขาก็จะได้ผลบุญเช่นผู้ที่ถือศีลอด โดยที่อัลลอฮ์จะไม่ให้ผลบุญนั้นน้อยกว่าผู้ศีลอดแต่อย่างใด ครับนี่ก็เป็น กิจกรรมหรือว่าการงานที่ดีทั้งหลายที่ควรจะทำในเดือนรอมฎอน เราก็ถ้าทำได้ทั้งหมดนะครับก็ทำดีแล้ว ถ้าทำไม่ได้ทั้งหมดก็พยายามทำให้ได้นะครับอย่างเช่นการเลี้ยงอาหารการทิ้งมัสยิดทั้งหลาย การ เป็นคนใจดีอ่านกุรอาน ยะติกาฟดุอา แล้วก็ละหมาดในยามค่ำคืนและที่สำคัญก็ต้องถือศีลอดด้วยนะครับ ครับวันนี้หมดเวลาลงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวัลลอฮุวะลีตอฟีกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์